ที่นี่สถานีวิทยุศึกษา สารคดีสั้นป้องกันสาธารณภัย คุณผู้ฟังคะ กุ้งกริ้งเป็นของเล่นเขย่าเสียงดัง เป็นของเล่นคู่กับเด็กมานาน เมื่อเด็กอายุได้ประมาณ สี่ เดือน จะสามารถใช้มือกำแล้วเขย่าไปมา จะเกิดเสียงขึ้นในมุมตรงกันข้ามค่ะ นอกจากคุณประโยชน์ที่ได้ในการฝึกพัฒนาการเด็กแล้ว ยังก่อให้เกิดอันตรายได้หลายประการ ซึ่งพ่อแม่พึงรู้ไว้ นั่นคือการอุดตันทางเดินหายใจกุ้งกริ้งที่ถูกออกแบบมาไม่ถูกต้อง มีชิ้นส่วนที่มีขนาดเล็ก หรือถูกผลิตโดยที่ไม่มีความแข็งแกร่งเพียงพอ เกิดการแตกหักง่าย กลายเป็นวัสดุชิ้นเล็กๆเล็กๆได้ ซึ่งเมื่อเด็กนำเข้าปาก จะเกิดการสำลักและอุดตันหลอดลมได้โดยง่าย การอุดตันทางเดินหายใจจะทำให้สมองขาดออกซิเจนอย่างกระทันหัน ซึ่งมีเวลาเพียง สี่ถึงห้า นาทีที่สมองจะคงทนอยู่ได้ ถ้านานกว่านี้จะเกิดภาวะสมองตาย ซึ่งไม่สามารถรักษาให้กลับคืนสู่ปกติได้สำหรับการเลือกกุ้งปลอดภัยควรเลือกกุ้งกริ้งที่ไม่มีชิ้นส่วนขนาดเล็กกว่า สามจุดหนึ่งเจ็ด เซนติเมตร และสั้นกว่า ห้าจุดหนึ่งเจ็ด เซนติเมตร ที่สามารถหลุดออกจากโครงสร้างหลักได้ หากกุ้งกริ้งไม่มีชิ้นส่วนเล็กๆ ก็ต้องดูด้วยค่ะว่ากุ้งกิ้งนั้นมีความแข็งแกร่งทนทาน ไม่แตกเปราะง่ายหรือไม่ เพราะหากแตกเปราะได้ง่าย ก็จะกลายเป็นชิ้นส่วนเล็กที่สามารถอุดตันทางเดินหายใจได้อยู่ดีค่ะ ต้องไม่มีด้ามยาวเกินไป หรือถ้ามีด้ามยาว ปลายด้ามจะต้องใหญ่พอที่เด็กจะไม่สามารถเอาเข้าปากได้วิธีทดสอบอีกวิธีหนึ่งคือปลายด้ามทั้งสองข้างต้องไม่สามารถลอดช่อง ซึ่งมีขนาด สามจุดห้า ถึง ห้า เซนติเมตรได้ ไม่ผลิตโดยวัสดุมีพิษพิษ ไม่มีสีที่หลุดลอกได้ง่าย และที่สำคัญค่ะ คือต้องผ่านการตรวจสอบรับรองมาตรฐานการผลิตโดยกระทรวงอุตสาหกรรมด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกันได้ใหม่กับสารคดีสั้นป้องกันสาธารณภัยในครั้งต่อไป สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ ที่นี่สถานีวิทยุศึกษา